ผมเด็กชายณัฐภูมิ สายเส็น ม.105 เลขที่ 6 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำยาล้างจานยี่ห้อน้ำยามหาภัยนะครับ เป็นน้ำยารุ่นแฮนด์เมดของเราเอง ทำมาจากมะกรูด หัวเชื้อ และหัวแชมพูนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรามีสโลแกนว่าใช้ดีมีคุณภาพและสะอาดครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อ เดี๋ยวลองไปทดสอบกันเลยครับ งั้นเราจะมาลองใช้กันดูนะครับ ลองใช้กันเลย คือผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ใช้แล้วจะไม่มีแบคทีเรียนะครับ ไว้ใช้กับช่วงโควิด-19 นี่แหละ เพราะว่าเชื้อมันติดเยอะมากเลย โดยเฉพาะมาจากสมุทรสาครเนี่ยเยอะสุดๆ ก็ใช้แล้วกลิ่นไม่เหม็นไม่คาว ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับ วัสดุใช้จากวัสดุธรรมชาติทั้งหมดนะครับ และบรรจุภัณฑ์เป็นบรรจุภัณฑ์ที่เรียกว่าราคาถูก มูลค่าราคาก็ไม่แพงนะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ ผม วันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมรีวิวของผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ